ปีศาจหิน นานมาแล้วในดินแดนอันกว้างใหญ่ มีปราสาทหินโบราณตั้งตระหง่าอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นจากหินสีเทา ซึ่งมีความสวยงามมาก ตอนกลางคืนก็จะส่องแสงสะท้อนกับแสงจันทร์ ว่ากันว่าปราสาทแห่งนี้ อดีตเคยรุ่งเรือง และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้คน แต่บัดนี้กลับเงียบสงบ และเต็มไปด้วยเถาวัลย์ล้อมรอบ หนาเหมือนกำแพงเลย และไม่มีใครกล้าที่จะเข้าใกล้ เพราะคำเล่าลือว่า มีปีศาจหินอยู่ ปีศาจหินก็คือ เคยเป็นเจ้าชายที่สง่างาม มีนามว่ากิติเพชร กิติเพชรเขาเป็นที่รักของประชาชน และมีจิตใจที่ดีและเมตตา มีความยุติธรรม แต่ด้วยความหลงไหลในอำนาจจึงทำให้เขาเดินทางไปหาพ่อมดอันชั่วร้าย และเอ่ยกับพ่อมดว่า สวัสดีท่านพ่อมด ท่านเองก็คงจะรู้แล้วว่าข้าเป็นใคร รู้สิ มีใครบ้างที่ไม่รู้จักเจ้าชายกิติเพชร ผู้ผดุงความยุติธรรมบ้างล่ะ แล้วท่านมาหาข้าที่นี่ ท่านมีอะไรให้ข้ารับใช้หรือ มีสิ ข้าขอพูดกับท่านตรงๆเลยนะ ข้าต้องการพละกำลังที่แข็งแกร่ง ไม่มีใครเทียบข้าได้ และบ้านเมืองของข้าก็ต้องแข็งแกร่ง ไม่มีใครโค่นล้มได้เช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต้องการแค่นี้หรือ แล้วท่านแน่ใจใช่ไหมว่าท่านต้องการแบบนี้ ใช่แล้ว ข้าแน่ใจ ท่านสามารถมอบมันให้ข้าได้ไหม ได้สิ แต่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสักนิดสักหน่อยนะ เจ้าชาย ได้สิ พ่อมด ท่านต้องการอะไร แก้วแหวน เงินทอง ข้าพร้อมที่จะให้ท่านเต็มที่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่ใช่แค่แก้วแหวนเงินทองหรอกเจ้าชาย แล้วท่านต้องการอะไรล่ะ เมื่อท่านต้องการความแข็งแกร่ง ท่านก็ต้องเอาความรัก ความอบอุ่นจากตัวท่านมาแลก ความรัก ความอบอุ่นจากตัวข้าอย่างนั้นหรือ ได้ ข้ายินดี ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ เช่นนั้น คืนนี้ข้าจะทำพิธีให้ท่านเจ้าชาย ฮ่าฮ่าฮ่า ดียิ่งนักเลย ข้าขอบใจเจ้ามากนะ คืนนี้ข้าจะรอ และคืนแห่งการรอคอยของเจ้าชายก็มาถึง เจ้าชายรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ตัวเขามีความรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น และความรักความอบอุ่นในตัวเจ้าชายก็เริ่มหายไป เจ้าชายกลายเป็นคนแข็งกระด้าง ไม่สนใจประชาชน ไม่มีเมตตา เริ่มใจร้าย จนร่างกายของเจ้าชายเริ่มแข็ง จนตัวเองกลายเป็นหินทั้งตัว และบ้านเมืองก็เริ่มกลายเป็นหิน ทุกอย่างในปราสาทแห่งนี้กลายเป็นหินหมดเลย เจ้าชายมองดูและไม่มีความรู้สึกอะไรเลย จนเวลาผ่านไปหลายสิบปี พ่อมดที่ได้มอบพลังให้แก่เจ้าชาย ก็ได้สิ้นใจตายลงไป และความรักความอบอุ่นก็ได้กลับเข้าไปสู่ร่างเจ้าชายกิติเพชร เจ้าชายมองดูบ้านเมืองของตัวเอง ก็รู้สึกสำนึกผิดและเศร้า ส่วนทางด้านพ่อมดที่ได้สิ้นใจตายไปแล้ว ด้วยฝีมือของเจ้าชายน้ำเงิน เพราะว่าเจ้าพ่อมดได้จับตัวน้องสาวของเจ้าชายน้ำเงินไป พอจากนั้นเจ้าชายน้ำเงินก็ได้เข้าไปตามหาน้องสาวตัวเองที่ถูกจับมา เพราะว่าเจ้าหญิงเป็นผู้มีเลือดบริสุทธิ์ พ่อมดจึงต้องการเลือดในตัวเจ้าหญิง และระหว่างที่โดนขังอยู่นั้น เจ้าหญิงก็ได้รับรู้ถึงความลับเกี่ยวกับปราสาทหิน ที่เจ้าชายกิติเพชรมาขอพลังจากพ่อมด แต่พ่อมดกลับสาปทำให้เจ้าชายและบ้านเมืองกลายเป็นหิน เขาจึงพูดกับพี่ชายน้ำเงินว่า พี่ชายคะ น้องยังกลับกับพี่ชายไม่ได้เพคะ อ้าว ทำไมล่ะ น้องหญิง เสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นห่วงน้องมากนะ น้องได้รับรู้เรื่องราวของปราสาทหิน จากเจ้าพ่อมดชั่ว น้องอยากไปช่วยเขาก่อนค่ะ พ่อมดเคยบอกว่าเลือดของน้องช่วยเขาได้ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงล่ะ น้องเล่าให้พี่ฟังก่อนได้ไหม ได้เพคะ และเจ้าหญิงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเจ้าชายฟัง เจ้าชายจึงอาสาไปกับเจ้าหญิงด้วย จึงให้ทหารไปรายงานกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ ว่าพวกเขาปลอดภัยดี และเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้พาทหารส่วนหนึ่งเดินทางไปยังปราสาทหินทันที เจ้าหญิงจึงเอ่ยขึ้นว่า พี่ชายคะ ทำไมปราสาทหินแห่งนี้ดูเศร้าจังเลย พี่ก็ว่าดูปกตินะ เราออกตามหาเจ้าชายกันก่อนดีกว่าค่ะพี่ชาย ถ้าช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะ และทั้งสองพี่น้องก็ได้พากันออกตามหาเจ้าชายกิติเพชร ซึ่งเจ้าชายกิติเพชรก็นั่งจ้องมองบ้านเมืองของเขาอยู่ที่ปลายปราสาทของเขา จนเจ้าหญิงขึ้นมาพบพอดี เจ้าชายกิติเพชร ใช่ท่านหรือเปล่าคะ เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าถึงรู้จักข้า และเจ้าหญิงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเจ้าชายกิติเพชรฟัง เจ้าชายได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจ เขาจึงยอมให้เจ้าหญิงช่วย ทันใดนั้นเจ้าหญิงจึงใช้เลือดของตัวเองหยดลงใส่เจ้าชายจนครบ9หยด เจ้าชายก็ค่อยๆกลับมาเป็นเจ้าชายกิติเพชรดังเดิม และเขาก็ได้มองเห็นปราสาทหินของเขาค่อยๆกลายมาเป็นปกติ พอเจ้าชายน้ำเงินเห็นเช่นนั้นก็เข้าใจว่าน้องสาวของตัวเองคงช่วยเจ้าชายกิติเพชรแล้ว และพวกเขาทั้งสามคนก็ได้มาเจอกัน เจ้าชายกิติเพชรจึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าขอขอบใจท่านและน้องสาวของท่านมากที่มาช่วยข้าและบ้านเมืองของข้าให้กลับมาดังเดิม ไม่เป็นไรหรอก ต้องยกความดีให้กับน้องสาวของข้า ข้าขอบใจท่านมากเจ้าหญิง ข้าชื่อมณีศรีจันทร์จ้า พระเจ้าค่ะ เจ้าหญิงมณีศรีจันทร์ ข้าขอขอบพระทัยท่านมากเลยครับ เพคะ เจ้าชาย เดี๋ยวข้ากับทหารจะช่วยท่านจัดการทำความสะอาดบ้านเมืองของท่านก่อนนะ แล้วข้าก็จะกลับบ้านเมืองของข้า ข้ายินดีมากพระเจ้าค่ะ แล้วทั้งหมดก็ได้ช่วยกันดูแลทำความสะอาดปราสาทหินแห่งนี้ จนกลับมาดูสวยงามขึ้นอีกครั้ง ประชาชนและบรรดาทหารที่ถูกสาปต่างก็ช่วยกันและปลื้มปิติดีใจที่บ้านเมืองกลับมาดูดีเหมือนเดิม ระหว่างนั้นเจ้าชายและน้องสาวก็ได้เวลากลับ ส่วนเจ้าชายกิติเพชรจึงขอให้อยู่ต่ออีก2 วัน เขาขอเคลียร์บ้านเมืองของเขาให้เสร็จสมบูรณ์ และเขาจะได้เดินทางไปกับเจ้าชายและเจ้าหญิงด้วย ถือว่าเป็นการไปเที่ยวและเยี่ยมเยียนเมืองของเจ้าชายน้ำเงินด้วย ทุกคนก็ตกลง จนเช้าของวันเดินทางก็มาถึง พวกเขาทั้งสามและทหารก็ได้เดินทางไปพร้อมกัน ระหว่างทางก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย พวกเขาก็พากันผ่านมาได้ จนถึงเมืองของเจ้าชายน้ำเงิน และพวกเขาก็ได้ไปหาพระราชากับพระราชินี เพื่อทำความรู้จักกัน และทุกคนก็ได้จัดงานฉลองให้กับเจ้าหญิงที่กลับมาอย่างปลอดภัย และเรียกขวัญให้กับเจ้าชายกิติเพชรด้วย และต่อจากนั้นพวกเขาทั้งสองเมืองก็ได้ไปมาหากันและเป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน ทำให้ทั้งสองเมืองมีความสุข ประชากรทุกคนก็มีความสุขไปด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อย่าลุ่มหลงในอำนาจ เพราะอำนาจเหล่านั้นมันอาจกลับมาทำร้ายเราได้นะคะ จบแล้วจ้า